วันนี้ก็ มา ประพฤติธรรมกันต่อ ด้วยการเจริญอานาปานสติ อานาปานสติอันเจริญกระทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่หวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามิผล อานาปานสตินั้นเป็น เหตุให้เรา ละสังโยชน์ทั้ง10ข้อได้ ทั้งสังโยชน์เบื้องต่ำและสังโยชน์เบื้องสูง สังโยชน์เบื้องสูงคือการละ ภพ แล้วก็ ละชาติไปจนถึงอุปติการอุบัติ ให้เราลองตั้งใจเจริญอานาปานสติกันสักพักหนึ่ง ลองตั้งสติสัมปชัญญะละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเป็นอกุศลวิตก ที่เมื่อยังละไม่ได้เนี่ย ก็เป็นเหตุให้ทำสมาธิ ไม่ได้ไม่เกิดสมาธิขึ้น กามฉันทะ ความคิดไปในทางกามพอใจในทางกาม ความพยาบาท ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหานอน จิตที่เสื่องซึมมึนชา อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน ความที่คิดฟุ้งไป วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล บุคคลผู้ที่ยังละนิวรณ์ห้าไม่ได้ก็คือละอกุศลไม่ได้ก็จะไม่สามารถเข้าถึง ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌานได้ เป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้นเป็นเหตุให้เกิดความเนิ่นช้าในธรรมวินัย ดังนั้นขั้นต้นเนี่ยให้เราละนิวรณ์ห้าด้วยการ ตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีสติสัมปชัญญะให้ดี ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก พยายามทำความรู้ตัว พยายามตัดความคิด ความปรุงความแต่งออกไป ลองตั้งใจทำลองปรารภความเพียร สัก5 นาที 10 นาที การเจริญอานาปานสติเพียงชั่วการลัดนิ้วมือพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ยังเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า วันนี้จะให้ฟังเรื่องเรื่องหนึ่งที่ พระศาสดาเล่าถึง พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี ซึ่งพระองค์เสด็จอุบัติขึ้นในโลกเมื่อ ประมาณ กับที่31ในอดีตถอยจากนี้ไป แล้วก็ พระศาสดาพระนามว่าสิกขีเนี่ยนะ ก็ได้ ชวนสาวกขึ้นไปชั้นพรหมแล้วก็ ให้สาวกนะกล่าวธรรมะสอนกับพวกพรหม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ในเขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกขุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีพระราชาพระนามว่าอรุณ ราชธานี ของพระเจ้าอรุณ ชื่อว่าอรุณวดี พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี ทรงเข้าไปอาศัย อรุณวดีราชธานีประทับอยู่ อันหนึ่งพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีได้มีพระสาวกนามว่าอภิภูและสัมภวะ สาวกชื่ออภิภูและสัมภวะเป็นคู่พระสาวกชั้นดีเลิศ ภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นพระ ผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี รับสั่งเรียก อภิภูภิกขุมาตรัสว่า พราหมณ์มาเถิด เราจักเข้าไปพรหมโลก ชั้นใดชั้นหนึ่ง ชั่วเวลาหนึ่งจนกว่าจะถึงเวลาฉันภัตตาหาร ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้ฉันกำลังจะถึงเวลาฉันก็เลย ชวน สาวก คู่เลิศ รูปหนึ่งชื่ออภิภูขึ้นไปยังพรหมโลก ดูลักษณะสังเกตพระศาสดาเรียกว่าพราหมณ์พระพุทธเจ้าของเราก็เคยเรียกภิกขุผู้เป็นอรหันต์ หลายรูปว่าพราหมณ์ ซึ่ง พระองค์ก็ได้เคยตรัสว่าคำว่าพราหมณ์ ของพระองค์เนี่ยหมายถึงผู้ที่สิ้น ราคะโทสะโมหะแล้วนะพระองค์จึงเรียกว่าพราหมณ์ ทีนี้จากนั้นเนี่ยก็ หายตัวกันขึ้นไปสู่พรหมโลกนะ กับภิกขุชื่ออภิภู ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี และอภิภูภิกขุได้หายตัวจากอรุณวดีราชธานีไปปรากฏในพรหมโลกนั้น เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังเหยียดแขนออกหรือคู้แขนเข้าฉะนั้น ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขี รับสั่งเรียกอภิภูภิกขุมาตรัสว่าพราหมณ์ ธรรมีกถาจงปรากฏชัดแก่พรหม พรหมบริษัท และพรหมปริสัชชะทั้งหลายเถิด ก็เท่ากับให้ภิกขุชื่ออภิภูเนี่ย นะ ให้ธรรมะ กับพวกพรหมทั้งหลาย ภิกขุอภิภู นะอภิภูภิกขุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว นี่เพราะพระผู้มีพระภาค นะ พระนามสิกขีสั่งนะภิกขุชื่ออภิภูก็เลย ปฏิบัติตาม ทูลรับสนองพระดำรัสแล้วได้ชี้แจงให้พรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลาย เห็นชัดชวนให้ อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ได้ยินว่าในกาลนั้นพรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลาย ยกโทษติเตียนโพธนาว่าท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้า เพราะเหตุไรพระสาวกจึงแสดงธรรม พรหมบริษัทก็ ไม่ชัดเจนในพระศาสดา ไม่รู้ว่านี่เป็นการที่พระศาสดา พระนามวสิกขีนั้น มีรับสั่งให้ทำเช่นนั้น ซึ่งพระผู้มีพระภาคของเราก็ เคยทำเช่นนั้นเหมือนกันนะที่พระองค์ทรงให้พระสารีบุตรนั้นกล่าวธรรม และพระองค์ก็เป็นผู้ฟัง นะ ดังนั้นอันนี้อยู่ที่ อรหันตสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายนะว่าจะทรง มีพระดำริหรือดำรัสอย่างไรนะ เราสาวกก็ให้ปฏิบัติตามอย่างนั้นนะก็เป็นการถูกต้องแล้ว นะ ไม่ได้เป็นข้อผิดอะไร ดังนั้น การที่พรหมพูดอย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่ประกอบด้วยเหตุผลไม่ ประกอบด้วยปัญญาเท่าไหร่ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขีตรัสกับอภิภูภิกขุว่าดูก่อนพราหมณ์ พรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะเหล่านั้น พากันติเตียนว่าท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ก็เมื่อพระศาสดาประทับอยู่เฉพาะหน้าเพราะเหตุไรพระสาวกจึงแสดงธรรม พราหมณ์ถ้าอย่างนั้นเธอจงให้พรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลายสลดใจให้ยิ่งขึ้นไปกว่า พระศาสดาก็ สั่งอภิภูภิกขุให้แสดงธรรมให้ยิ่งกว่าประมาณขึ้นไปอีกเพื่อให้ พรหมทั้งหลายเนี่ยรู้สึกสลดใจบ้าง อภิภูภิกขุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง ไม่ปรากฏกายแสดงธรรมบ้าง แสดงธรรมโดยไม่ให้เห็น กาย นะแล้วก็มีการแสดงธรรมด้วยการให้เห็นกายให้เห็นกายแสดงธรรมแล้วก็ แสดงธรรมโดยไม่ให้เห็นกาย ปรากฏกายท่อนล่างไม่ปรากฏกายท่อนบนแสดงธรรมบ้าง ปรากฏกายท่อนบนไม่ปรากฏกายท่อนล่างแสดงธรรมบ้าง นี่ก็ แสดงฤทธิ์ให้ พวกพรหมทั้งหลาย ได้เห็น ภิกขุทั้งหลายได้ยินว่าในกาลนั้นพรหมพรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะ ทั้งหลายได้มีจิตอัศจรรย์เกิดขึ้นว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏท่านผู้เจริญทั้งหลาย ความที่สมณะเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ก็เริ่มที่จะ ยอมรับนะในอภิภูภิกขุแล้วก็ น่าจะเป็นการเข้าใจแล้วว่าอันนี้เป็นการสั่งนะจากพระศาสดา นะอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามสิกขีนะสั่งสาวก นะของท่านให้แสดงธรรมให้นะ ครั้งนั้นอภิภูภิกขุได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมทราบข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้กล่าววาจาเห็นปานนี้ในท่ามกลางภิกขุสงฆ์ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เราอยู่ที่พรหมโลกสามารถยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีตรัสว่าพราหมณ์ เป็นการของเธอพราหมณ์เป็นการของเธอ ที่เธอยืนอยู่ที่พรหมโลกพึงยังหมื่นโลกธาตุให้รู้แจ้งด้วยเสียงได้ อันนี้ถ้าเราเคยนึกถึงที่พระอานนท์ กล่าวถึงสาวก รูปหนึ่งที่สามารถเปล่งเสียงไป เป็นพันๆโลกธาตุนะ แล้ว พระศาสดาของเราก็บอกว่าอันนั้นมันสาวกนะอันนี้เราคง อาจจะจำได้ แล้วก็ เราก็จะคิดว่าแล้วพระศาสดาล่ะจะเปล่งเสียงได้ไกลขนาดไหน ในครั้งนั้นพระอานนท์ก็ถามพระศาสดา ในพระองค์ปัจจุบันพระองค์ก็บอกว่าพระองค์สามารถเปล่งเสียงได้ไม่จำกัด นะเท่าที่ปรารถนา อันนี้ พระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีก็ให้โอกาสแก่สาวกในการ แสดงฤทธิ์นะด้วยการเปล่งเสียงไป ถึงหมื่นโลกธาตุ อภิภูภิกขุทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ยืนอยู่ในพรหมโลกได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง จงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนา จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อภิภูภิกขุก็กล่าวธรรมบทนี้ให้กับ พรหมทั้งหลาย แล้วก็เปล่งเสียงไปกระทั่งหมื่นโลกธาตุ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่า สิกขีและอภิภูภิกขุ ยังพรหม พรหมบริษัทและพรหมปริสัชชะทั้งหลายให้สลดใจแล้ว ได้หายตัวจาก พรหมโลกนั้น ไปปรากฏในอรุณวดีราชธานี จากนั้นก็กลับมาที่ เมือง อรุณวดีราชธานีเหมือนเดิมนะเพื่อมาเตรียมฉันภัตตาหาร นี่ท่านใช้เวลาเพียงชั่วครู่ เท่านั้นเอง ในการไป ให้ธรรมะยังพรหมโลก แล้วก็ได้เห็นถึง ความ ที่พรหมโลกมีความสลดใจเพราะได้ฟังธรรมตรงนี้นะ อันนี้ถ้าดูไปอีกก็จะสอดรับกับ ที่ พระ ศาสดาได้ตรัสว่า พวกเทวดาทั้งหลายเนี่ย นะ ได้มีโอกาส นี่แสดงว่าพระ ผู้มีพระภาคพระนามว่าสิกขีเนี่ยเห็น โอกาสในการที่จะบรรลุธรรมของพวกพรหม ถ้าเรานึกได้เนี่ย พวกเนี้ยถ้า <coughs> มีการที่ ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ย ก็จะมีโอกาสไปบรรลุธรรมในภพหน้าที่เป็นเทวดาแล้วก็ ไปได้ยินภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท นะ อันนี้ก็คง น่าจะสอดรับโดยพระผู้มีพระภาคก็ไม่ได้ทรงแสดงเองนะแต่ก็ให้ภิกขุที่มีฤทธิ์เนี่ยเป็นผู้แสดง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีรับสั่งเรียกภิกขุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย เมื่ออภิภูภิกขุยืนอยู่ในพรหมโลกตอนนี้มาเล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังละ นะ เมื่ออภิภูภิกขุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ เธอทั้งหลายได้ยินหรือไม่ ภิกขุทั้งหลายกราบทูลว่าเมื่ออภิภูภิกขุอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ได้ยินแล้วพระพุทธเจ้าข้า โอ้ นี่ได้ยินมาถึง นะโลกมนุษย์เลย ที่ภิกขุทั้งหลายเนี่ยนะก็ นะ นั่ง คอยอยู่หรือว่า ทำอะไรอยู่ก็ตามนะก็ยังได้ยินเสียงของอภิภู ภิกขุซึ่ง กล่าวธรรมบทนี้อยู่ในพรหมโลกนะโดยที่พระศาสดาเนี่ยให้เปล่งเสียงไปถึงหมื่นโลกธาตุเลย นะ แล้วก็กลับมาถามภิกขุว่าพวกเธอได้ยินอภิภูภิกขุกล่าวธรรมไหมปรากฏว่า ภิกขุทั้งหลายก็บอกได้ยิน นะ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระนามว่าสิกขีตรัสถามว่าภิกขุทั้งหลาย ก็เมื่ออภิภูภิกขุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่เธอทั้งหลายได้ยินว่าอย่างไร ภิกขุทั้งหลายทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่ออภิภูภิกขุยืนอยู่ในพรหมโลกกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ ข้าพระองค์ได้ยินอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง นี่จงปรารภความเพียร จงทำความเพียรอย่าหยุดยั้ง ไม่ให้หยุดในการทำความเพียรนั่นเอง จงประกอบความเพียรใน พระพุทธศาสนา ก็คือในศาสนีศาสนังในคำสอนของพระองค์นั่นเอง จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ ความตายก็คือตัวขันธ์ห้านั่นเอง เหมือนช้างกำจัดเรือนต้นอ้อฉะนั้น ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ความไม่ประมาทในธรรมวินัยคือการอะไรการเป็นผู้มี ความสังวรสำรวมอินทรีย์นั่นเอง ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ การเวียนเกิดเวียนตายของอะไรของ ใครตอบถูก ของอะไรของ จิตมโนวิญญาณหรือของ สัตตานัง สัตตานังเนี่ยเป็นผู้ทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะการเวียนเกิดเวียนตายของจิตมโนวิญญาณที่เวียนเกิดเกิดดับเกิดดับเป็นสังสารวัฏเป็นวัฏฏะ นะ เพราะความเป็นผู้หลง นะ เมื่ออภิภูภิกขุยืนกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลก ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินแล้วอย่างนี้ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าสิกขีตรัสว่า ดีละดีละภิกขุทั้งหลายดีนัก ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออภิภูภิกขุยืนกล่าวคาถาทั้งหลายอยู่ในพรหมโลกเธอทั้งหลายได้ยินแล้ว เท่ากับพระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสรับรองนะ การกล่าวบทธรรมของอภิภูภิกขุ นะ ภิกขุเหล่านั้นก็มีใจยินดีชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค ได้ยินเหมือนกันเหมือนกับที่ แสดงแก่พรหมเลย ดังนั้นถ้าเราดูบทธรรมอันนี้ บทธรรมนี้ก็เป็นบทธรรมที่เตือนให้พวกเราเนี่ย ปรารภความเพียรแล้วก็ ไม่หยุดในการปรารภความเพียร นั่นก็คือการทำให้สม่ำเสมอ ธรรมจริยายะแล้วก็สมจริยายะนั่นเองก็จะเหมือนกัน จงประกอบความเพียรใน ศาสนีศาสนัง นะ ในคำสอนในธรรมวินัยนี้ จงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุ มัจจุราชคือความตาย ตัวขันธ์ห้ามาร มารก็คือความตาย มารคืออะไรพระองค์ก็บอกว่าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นมาร ก็ให้กำจัดขันธ์ห้าการกำจัดอย่างถูกวิธีก็คือกำจัด ฉันทราคะในขันธ์ห้านั่นเอง ผู้ที่ไม่ประมาทอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ละการเวียน ตายเกิดแล้ว ละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ถ้าละการ เกิดการดับการเกิดการดับ ของทุกสิ่งทุกอย่างได้ คลายความพอใจได้ นั่นก็คือที่สุดแห่งทุกข์นั่นเอง เท่ากับกุมารกุมารีก็จะ เป็นกุมารกุมารีที่ปราศจากฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้ว ก็จะไม่เข้าไปยึดในเรือนน้อยๆ หรือไม่เข้าไปยึดในขันธ์ห้านั่นเอง พระผู้มีพระภาคก็ทรง สรรเสริญอนุโมทนากับภิกขุทั้งหลายนะ ว่าดีละดีละนะ พวกเธอทั้งหลายได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วแล้วจำได้ด้วย นะ พอถามว่าได้ยินอะไรก็สามารถตอบได้ นะก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ นะเพื่อเป็น อนุสติเครื่องเตือนใจให้ พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจปรารภความเพียร นะ เป็นผู้ไม่ประมาท เพราะว่าความตาย นะ จะมาถึงเราเมื่อไร เราไม่อาจทราบได้นะ อาจจะเป็นเย็นนี้พรุ่งนี้ นะ ฉันอาหารเพียงคำหนึ่งแล้วก็ สิ้นชีวิตก็มี พลัดตกหกล้มเสียชีวิต หรืองูตะขาบแมลงป่องกัดเสียชีวิต เรา มีโอกาสที่จะตายได้ตลอดเวลา ให้ พวกเราไม่ประมาทเจริญมรณสติ อยู่ตลอดเวลา และเจริญอานาปานสติ สร้างอารมณ์อันเดียว อยู่เรื่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอ นี้เราจะได้ ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท นะ และเท่ากับเราก็เป็นผู้ที่มีสรณะมีที่พึ่ง และเป็นผู้ไม่สะดุ้งกลัวไม่หวั่นไหวต่อความแก่เจ็บตายที่จะมาถึง นะ ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ นะเพียงเท่านี้ก่อนนะ ช่วงนี้ก็ โควิด ยังระบาด นะอย่างต่อเนื่อง นะก็ให้ พวกเรา นะ มีสุขภาพระมัดระวังสุขภาพกันไว้แล้วก็ให้มีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะ จะได้มีกำลังในการประพฤติปฏิบัติกัน ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ตั้งใจประพฤติธรรม มาทัศนานุตตริยะ ได้มาเห็นสิ่งที่ประเสริฐ ได้มาสวนานุตตริยะได้มาฟังสิ่งที่ประเสริฐ นะอันเป็นเหตุให้ได้ ลาภานุตตริยะได้ลาภได้ศรัทธา นะและได้สิกขานุตตริยะก็คือได้การศึกษาที่ประเสริฐ และได้มีโอกาสปาริจาริยานุตตริยะ ได้การบำรุงที่ประเสริฐ และก็สามารถที่จะตามระลึกอนุสตานุตตริยะถึงสิ่งที่ประเสริฐ ต่างๆตามที่กล่าวมาได้ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงตรัสไว้แล้วทุกประการและให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ